สวัสดีเราอ่าคนไทยที่อยู่มานับล้านปีทุกท่าน วันนี้คุณอยู่กับผมเหมือนเดิมในรอบดึกรอบที่สองเพราะเนื่องด้วยคลิปนี้จะเป็นคลิปเอ่อ ฮะ คลิปเนื่องด้วยคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เอามาแทนจากเอ่อของไฟล์คลิปตอนเช้าเพราะไฟล์คลิปตอนเช้าอยู่ดีๆผมได้มาตรวจว่า เสียงแม่งหาย กูใช้เวลาอัดไปตั้งครึ่งชั่วโมงไอ้เหี้ย รอบนี้เออขอให้ขึ้นแรงแรงเออแพลตินัมให้ได้ก็พอ แบบ <laughs> พอผมไปตรวจเอ่อไฟล์คลิปที่เอ่อไฟล์คลิปของตอนเช้าอยู่ดี เฮ้ยไฟล์คลิปตอนเช้าเสียงหาย ซึ่งผมก็ไม่รู้สาเหตุด้วยว่าทำไม เลยตัวนี้เลย ลองดูดิ อ๋อ อู้ น่าสนใจ นี่ รอบ <laughs> รอบนี้จะไม่เหมือนกับตอนเล่นกับเพื่อนนะครับ เพราะว่าตอนเล่นกับเพื่อนเอ่อมันมีความสุข <laughs> อันนี้ต้องอัดคนเดียวสักหน่อย เพราะว่าเอ่อ มันก็ก็ตามสภาพเลยนะ ก็ตามสภาพแล้วกันครับ เพราะว่าเออ มันตอนนี้มันก็ดึกแล้วอะตอนนี้มันก็ประมาณสามทุ่มสามทุ่มครึ่งละเอ้ยสามทุ่มกว่าละ จะเสียงดังมากไม่ได้ เดี๋ยวโดนคนข้างบ้านเออเดี๋ยวโดนคน เดี๋ยวโดนคนเอ่อข้างบ้านตบเอา อันนั้นพูดเล่น ก็อาจจะทำเออก็เสียงอาจจะเหมือนคนเหมือนคนเอ่อไม่ได้นอนมาห้าล้านปีสักหน่อยครับ อืม ทองกับ เอ็ม โฟร์ กันเหรอ ใช้ได้ใช้ได้ อืม ยิ่งใช้ได้เลย perfect อืม เอ็ม โฟร์ เก็บช้าเกินเพื่อน อืม เรียก AirDrop ได้ละ แต่เราไม่เรียก พอดีเราประหยัดเงิน อืม เวกเตอร์ เอามาเลย อืม เข็มฉีดยา เอฟ โฟร์ เวลสอง อืม เอาตังค์ก่อน จากนั้นต่อมาก็ ต่อมาก็ลงไปด้านล่างกัน แถวไหนดีวะ ไม่รู้ละสิ ยู เอ วี ก็แล้วกัน
U A V support called in.
อืม เพียบเลย แต่ว่าเพเออแถวประมาณหอสังเกตการเพียบเลย <laughs> แกไม่รอดแน่ หมายถึงผมอาจจะไม่รอดมากกว่า ลืมไปไม่ได้ใช้อันนั้น ลืมไปไม่ได้ใช้ตัวโล่ อืม โคตรรัว คิดจะยิงมางั้นเหรอ มันก็ เออลืมไปอันนี้น่าจะบอทแล้วนะ นี่ตายซะเถอะแก เป็นแค่บอทกระจอกงอกง่อยจะมาสู้อะไรข้าได้ ฮะ อืม ดูดิ มันได้ไหมวะ โอ้ ไม่ได้วะ เวกเตอร์ได้ อืม เท่ดีเว้ย ชอบเล่นดี
U A V support called in.
พอเห็นคนปุ๊บเรารีบ เออ เรารีบวิ่งเลย อืม ทิ้งเลย เอ๊ะ คิดจะมาสู้กับข้างั้นเหรอ รู้จักที่ต่ำที่สูงสมั่ง โอ้ นั่นข้าขอของเจ้าไปแล้วกันนะ เออทำเสียงหล่อเหมือนพ่อดุเจสดี อย่าหาทำเถอะ อืม แทบไม่มี แทบไม่มีผู้สาวคนใดแถวนี้เลย เออ ช่างน่าผิดหวังซะจริง สัตว์ ไอเวนอะไร เฮ้ย อืม เจอแล้ว เจอแม่สโอ้ พ่อหนุ่ม โอ้ พ่อหนุ่มหล่อหน้านิ่ง ขอตอกตูดจะเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ไปจบกับบีเกเนาะ แล้วก็ตามเดิมครับ ผมไม่ได้เหยียด ผมไม่ได้เหยียดคนเกย์นะครับ มันเป็นแค่มุก อย่าเกลียด เอออย่า อย่าว่าผม เออเหยียดคนเป็นเกย์ อืม ไอ้นี่ก็เข้มงวดจังเนาะ อยู่บนเขาก็ไม่ได้ เฮ้ย ผมมีเพื่อนเรารู้สึกไม่ดีเลย แต่เอาเถอะ แถวนี้มันมีคน ใช่ แต่รู้สึกว่ามีคนนะ เหรอ อ๋อไม่ใช่ ลงไปด้านล่างละ เฮ้ย จะไปไหนเราเจอพ่อแม่สาวน้อย แม่นางหายไปไหนละ ไม่รู้แม่นางหรือพ่อหนุ่ม แต่ถ้าพ่อหนุ่มก็ดีหน่อย เราก็จะได้ตอกตูดเขา ไม่ใช่ละ โอ้พ่อหนุ่มหน้าใสคนนั้นหายไปไหนแล้ว เดี๋ยวนะ อืม เขาหายไปอย่างไวเลย แม่งหายไปอย่างไวชิบหายเลย หายไปอย่างไวสักกูหาไม่เจอเลย โอ้โหกำลังบวกกันอยู่ ขอเสือก เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ขอขอสอนรู้สอนเห็นเรื่องชาวบ้านหน่อย นี่สินะผลลัพธ์ของการสอนรู้สอนเห็นเรื่องชาวบ้านนะ เดี๋ยวเขาเอาลูกตะกั่วยิงเลย วัวไม่น่าใช่ละ อืม ดูสิ อู้ เท่ดีเว้ย เอาเป็นว่า เอ่อ เอาอะไรต่อดีวะ ยู เอ วี แล้วก็ อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ โอเค เจอละ หนึ่ง ตรงนั้น โอเค เดี๋ยวตามไป ข้ากำลังตามเจ้าไป อย่าเรียอย่าใจร้อนพ่อหนุ่ม Shadow Strike อย่าใจร้อนแม่สาวน้อย โดนข้าเอาลูกตะกั่วยัด ยัดปากเข้าไปสิ ทำไมกูพูดแล้วมันรู้สึกทำแม่งทำแม่งไว้สัส ไม่สิ กูคิดเอง จิตใจกูน่ะมันสกปรก อืม มาหาต่อ ยู เอ วี ง่ายๆเลยครับ คนรวย ก็คงมันรวยแหละเนาะ เอียด เอียด เออ อืม เข้ามาดูของหน่อย ดูของเสร็จแล้วก็จากไป โอ้ ยังมีคนหนึ่ง อืม ไม่ดีกว่า ดูดิ โอ้ ยังมีอีกเยอะเลย Shadow Strike มันจริงๆเนี่ยไอตัวนี้นี่ คิดถูกแล้วที่ เอ่อ เอาตังค์มาซื้อ โอ้ ตอนนี้คนเหลือสามสิบหกคนละ อืม วิ่งต่อไป วิ่ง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 ไปไป กูติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย จากการสันนิษฐานกูน่ากูน่าน่าจะติดแหละ ช่วยผมด้วย แหมสไลด์สไลด์ อืมอืม ยู เอ วี ออนไลน์ เดี๋ยว ยู เอ วี ออนไลน์เนี่ยมันเอ่อคออฟไม่ใช่หรอ เดี๋ยวนะรีบดูก่อนโอเค รอบนี้ผมจะลองดู Shadow Strike โอ้แม่สาวน้อยแม่นางหายไปไหนแล้ววะ ผมแม่นางหายตัวไปแล้ว เขาก็ยิงกันดูเดือดเกินจากตอนแรกโอ้โห มันเหลือสิบหกกันละ
The safe zone is shifting.
ดูสิในแมปไม่ไม่มี โอ้โห เฮ้ยพ่อหนุ่ม สนใจจะรับเอ่อลูกตะกั่วแถวนี้ไหม ไม่ใช่ลูกตะกั่วสิ แอดซิง นี่สนใจเออเมื่อกี้เขาได้รับเขาได้รับเอ่อคมมีดกับคมดาบ อย่างเยอะเลย อืมเหลือสิบคนสุดท้ายละ ง่ายๆเลยครับเปิดเออ ยู เอ วี ดูดิ โอ้โหแล้วมันกระจายอะไรกันทั่วแบบสักขนาดนั้น อืมแถวนี้สินะ นั่นไง เจ้านะ เจ้าได้แพ้ไปแล้ว เงี้ย แต่ที่เจอข้าเจ้าก็ได้แพ้ไปแล้วไอ้เจ้าบอทโง่ เงี้ยอีอ่ะตาย มันจริงๆที่ได้ฆ่าบอท
U A V support called in.
เงี้ยอุ้ยบอทเกาะม่วงงั้นเหรอหายากนะเนี่ย เพราะฉะนั้นเจ้าถือว่าเป็นเกียรติมาก
Godlike.
ทำไมพูดเหมือนไม่ได้รับยศสูงสุดเลยวะ
The safe zone has been redefined.
นั่นอีกคนหนึ่ง ไม่สิ สองต่างหาก มาเล็งเป้าหมายไปที่ข้างั้นเหรอ อืม เจ้าน่ะได้ตายไปนานแล้ว เฮ้ย แทนที่จะหนีไปกลับเดินเข้ามาหาท่านดิโอผู้นี้เหรอเออไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
Kill. Godlike.
แล้วสองคนสุดท้ายงั้นเหรอ ข้ามี ยู เอ วี นะ ข้าสามารถตามตัวเจ้าได้ตลอดเวลา จริงเลย แถมข้ายังมีทั้งซามูไรและคาตานะเอ้ยไม่ใช่ ข้ายังมีทั้งซามูไรและมีด ออมเชือดตูดเจ้าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
U A V support called in.
เฮ้ยคิดจะคิดจะหนีข้าไปไหนฮะ มันหนีข้าเว้ย ถือว่าคิดฉลาดมากที่หนีข้า ความเป็นจริงแล้วเออมันไม่ได้หนีผมหรอก มันไม่รู้ด้วยซ้ำ แล้วก็ขอร้อง ขอร้องกับตัวเองเลยว่าเลิกทำเสียงแบบนั้นได้สักที โคตรเฉยเลยเสียงเมื่อกี้นะ เฉยไม่เฉยไม่รู้ รู้แค่ว่าคนน่ะอยู่ไหน แล้วมันไปไหนอีกแล้ววะ โหเกลียดบอทแค่อย่างนี้แหละ หายตัวไปเลย แล้วมันหายไปไหนอีกวะ เออ มันหายตัวแบบหายตัวเลย ตังนี่ ดีเลย โอ้โห แล้วไปไหนไม่ไป บ้านนั้นไป เขานู่นซะด้วย มีเครื่องหลายรอบแล้วนะอีนี่นี่
U A V support called in.
เฮ้ย โคตรไวเลย นี่ นั่น นี่เจอเมื่อไหร่นะเดี๋ยวแม่เชือดเลย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ละ
The safe zone has been redefined.
แล้วมันหายไปไหนอีกแล้ววะ ผมแล้วไม่เข้าใจพวกบอทเลย อ่า เออในที่สุดก็เจอสักทีเดี๋ยวแม่จะเชือดให้ แม่จะเชือดไก่ให้ลิง อืม เชือดไก่ให้ลิงดูไงล่ะ โอ้ยเฮ้ย เจ้านี่
The safe zone is
เจ้าอย่าคิดว่าจะหนีข้าผู้นี้ได้ เอ้ยอย่าคิดที่จะชนะข้าผู้นี้ ขอร้องละขึ้นขึ้นแพลตินัมไม่ได้เถอะ ผมไม่สนอะไรละ ถือว่ารอบนี้เออ เหมือนจะมีคนหาวแล้วหนึ่งอู้สามร้อย อู้โคตรเยอะเลย เย่ผมขึ้น เย่ดีใจกันหน่อยทุกคน ผมขึ้นแพลตินัมแล้ว เย่ เป็นเสียงของคนที่ดีใจ เย่ เฮ้ยเอาเป็นว่าขึ้นแพลตินัมก็พอได้ละ วันนี้ก็ต้องขอ เออวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อให้มีกำลังใจแล้วก็ อ่ากรุณาอย่ากด unsub ถ้าไม่นั้นผมจะส่ง เอ่อ เอ่อ ถ้าไม่นั้นผมจะว้าไปข้างหลังคุณหลังจากนั้นก็เกตูดคุณ